สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะ ไปถาม พ่ออุทิศแม่พินเนี่ยอย่างบัญญาเนาะครับท่านผู้ชม ว่าเพิ่นได้หลายบันได เพราะว่าเพิ่นให้ สี่แปดศูนย์เนาะครับท่านผู้ชม ศูนย์ เพิ่นให้แปดศูนย์สี่เนาะครับท่านผู้ชมมันตัดเลนเอาเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นถือหลายบันได ไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นได้หลายบันได ฝากกดไลค์กดแชร์เพชรพารวยนะครับเด้อ เดี๋ยวไปตามพ่ออุทิศนำกันเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตามไปส้มนำกัน นำพ่ออุทิศเนี่ยย่างบัญญา พ่ออุทิศแม่พินบัญญาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปตามนำกัน ว่ามันถือมาหลายงวดเนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้ โชคได้ลาภเพิ่นก็ได้รถ สามคันเนาะครับมันซื้อมาไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันไปฟังนำกัน ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดงวดนี้ เอาหน้างวดมื้อนึงก็ถือน้ำเพิ่นอยู่บ่ งวดมื้อนึงถือน้ำเพิ่นบ่ บ่ถือบ่เอาบ่ได้น้ำเพิ่นเลยบ่
ถึกแต่งวดนี้ล่ะ
ฮะ โอ้ถือแต่งวดนี่ โอ้ถือกอยู่ โอ้ถือกอยู่ติ โอ้งวดมื้อนึงถือกอยู่ติถือกตัวใดถือกตัวใด
ซื้อเก้าสี่
ถือกเก้าสี่อ๋อ
เลขอันดอกไม้
อ๋อเลขดอกไม้
อันเรือนมันอันดอกไม้งาช้างมันออกเก้าดอก
อ๋อ อืมออกเก้าดอก อันคือตีอันเป็นอันเก้าสี่ เออถือเลขเก้าสี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับ เป็นเฮ็ดงานอยู่นำพ่ออุทิศเนี่ยย่าง เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาถามพ่ออุทิศเนาะพ่ออุทิศเพิ่นโศกงานเพิ่นได้หลายปานใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ สวัสดีครับ
นี่พ่ออุทิศเนี่ยย่างแม่พินบัญญาเนาะครับเนาะ เพิ่นโศกหมาน
มา โอ้ ก็โศกอยู่นั่นล่ะครับโศกน้อยๆพอได้ซื้อปลาทูนั่นล่ะ เพราะว่าแนวมักบอกง่ายๆโลดแนวมักแนวมักพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์
เออ ถืกน้อยถืกหลายก็ดีใจเนาะครับเนาะ
เพราะว่าอั่นมาอั่น จักสิซื้ออันอิหยังล่ะก็ซื้อแต่แนวมักแหละแปดสี่ศูนย์ล่ะตัวอื่นก็บ่มัก
แปดสี่ศูนย์ติ
ครับมักตัวเดียวนั่นล่ะ
มักแปดสี่ศูนย์ตัวเดียว
ก็เลยจัดโลดตัว
ตัดตัด โอ้ตัดเล่นเอาเนาะครับเนาะ
ตัดเล่นเอาครับคนเล่นครับคนเล่นผมเป็นคนเล่นครับ แต่ว่าก็ก็ใครก็บ่ได้อยู่ใครก็บ่ได้อยู่ครับใครก็บ่ได้
ถืกน้อยถืกหลายใครก็บ่ได้เนาะ
ใครก็บ่ได้ถือน้อยถือหลายก็ได้ คันบ่ถือนี่ก็สิหนักอยู่นั่นแหล้วมันคนเล่นเล่นหนักเนาะ
ว่างวดที่มานี่ก็ได้แล้วแม่นบ่ครับ
งวดสิมานี่ก็ได้แล้วครับได้แล้วแต่ว่าให้บ่ทันได้ว่าให้มัน ยังหลายมื้ออยู่
ต้องหามื้อหาเว้นเนาะครับเนาะ
หามื้อหาเว้นมื้อดีๆกัน
หามื้อดีๆจั่งสิปล่อยได้เนาะครับเนาะ
ครับมื้อดีๆซะเกินจั่งสิปล่อยได้ จั่งว่าโอ้ยจั่งใดก็ให้อั่นพี่น้องเราถูกนำไคแหน่ถูกผู้นั้นถูกผู้นี้ถูกพอได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำ ปู่นำวัดนำวาแหน่ บ้านพี่น้องก็บ่ถูกซะถูกแต่เจ้าของซะ
อืม ไปขายของนำตลาด คนก็ถูกหลายแม่นบ่ครับ
โอ้คนถูกหลายครับถูกนำหลายครับตลาดไทตลาดไทพี่น้องถูกกันซุผู้ซุคนอยู่ แฮ่งบ่ถูกหลายเขาเจ้าบ่แม่นนักเล่นถูกผู้ละหมื่นผู้ละสี่ซาห้าพันนั่นล่ะซุม ลูกค้าประจำก็ได้ผู้เขาเจ้ามักเล่น แต่ว่าก็ โอ้ยแนวเลขเนาะเว้าพื้นแนวเลข
อืม แต่มันจะออกตัวใดเนาะ
อืมจักมันสิออกตัวใดมันเอาแน่นอนบ่ได้มันเอาแน่นอนบ่ได้ครับ
เลขเขาก็หมุนอยู่อั่นพู้นเนาะเราก็ซื้ออยู่บ้านเว้ย
โอ้ยหมุนอยู่พู้นบ่บ่ซื้ออยู่บ้านนี่จักมันสิออกตัวใดแหละผู้ใด
มันจะออกตัวใด <laughs> เออจักมันจะออกตัวใดก็บ่รู้เนาะ
ผู้ใดอั่นซื้อถูกก็ถือว่ามีมีโชคมีดวงแล้วเนาะพ่อเนาะมีโชคมีดวงเดะ
อืม อืม ครับ อืมมีโชคมีดวงมีบุญวาสนาแหล้ว
มีบุญวาสนาเดะ
ผู้ใดถูกก็ได้ บุญวาสนาหลาย
คันบ่มีโชคมีดวงมันก็บ่ได้ถูกแหล้วเลขเลขดู๋ดู๋
บ่ถูกแหล้วแม่นเขาบอกโป้งๆอยู่ก็บ่ถูกเด้
ออกก็บ่ซื้อมันบ่มักเลขบ่มัก
บอกก็บ่ซื้อบ่บ่มักอืมนั่นล่ะคนบ่มีดวงเนาะ แต่ว่ามื้อนั้นแต่ว่ามื้อนั้นมาถ่ายก็ถ่ายอยู่มันก็ถูกเดะหั้นเข้าหมดเดะหั้น ถ่ายอั่นเลขมงคลนั่น
เลขมงคล
เออเลขมงคลอยู่ป้ายบ้านเห็นบ่หั่น เลขมงคลอยู่ป้ายบ้าน
เพราะว่ามันเป็นเลขมงคลเลข
เออเลขมงคล
ค้าขายนะ
อันข้อยอ่านอยู่เดะหั้น
นั่นเห็นบ่
เออข้อยอ่านให้อยู่เดะอั่นสี่
สี่แปด สี่สองแปดเก้า
เออสี่แปดสี่สองแปดเก้าอั่น ข้อยยังอ่านอยู่เดะมื้อนั้น สี่สองแปดเก้าอั่น มันตัดเล่นถูกหมดเดะหั้น เข้าหมดเดะหั้น
มันตัดถือว่าแล้วผู้ใดสิว่ามันสิออกตัวนั้นเนาะ
ฮะ เออเลขมงคล
<laughs>
มื้อนั้นยังอ่านอยู่มื้อนั้นมื้อมื้อมาถ่ายมื้อนั้น
แต่ว่าก็โอ้ยจักสินั่นจั่งใดมื้อนี้ก็ทั้งฟ้าวทั้งฟังเฮ็ดของหลายไปบ้านแดงไปไกลขายของไกลมื้อนี้
อืมไป เมื่อเนาะ พ่ออุทิศเพิ่นสิไปขายของบ้านแดงเนาะครับท่านผู้ชม
นี่ล่ะก็จั่งว่าอั่นผู้หนึ่งก็เฮ็ดอยู่ในพู้นขายน้ำซุปน้ำจิ้มอยู่ทางในพู้นผู้หนึ่งก็เฮ็ดอยู่ทางนอก
อืม
บัดนี้พ่อเพชรเพิ่นมาเล่นนำพอดีก็จั่งว่าได้มานั่งคุยกันนั่นล่ะก็แล้วพอดีคือกันทางนอก
ครับ พนักงานก็สองสามคนเนาะ หม้อน้ำจิ้มมาอุบาทว์อุเบียเลย
โอ้ย ถ้าปานนั้นก็บ่พอขายเดะพ่อ
<laughs> เออ หม้อน้ำจิ้มแบบว่า
บ่พอขายครับ
เออหม้อ หม้ออุบาทว์อุเบียใหญ่ปานยังบ่มีขายติยังบ่พอขาย
บ่พอขายก็มันยามนี้ยามคนเฮ็ดเวียกพร้อมมันก็ไคแหน่ ว่าพื้นเลขนี่เนาะมันก็แน่นอนบ่ได้
อืมก็ขึ้นเลขแต่ว่าได้มาแล้วแม่นบ่ครับ
ได้แล้วครับได้แล้วแต่ว่าหั้นบ่ทันได้ว่าดอกพู้นล่ะได้ได้มื้อจักหน่อยพู้นล่ะ
ได้แล้ว เออเพิ่นยังไม่ว่าเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวได้มื้อเพิ่นยังสิปล่อยเนาะครับท่านผู้ชม
ครับได้มื้อซะเกิน
อ่า เดี๋ยวค่อยมาตามพ่ออุทิศ
แต่ว่าคันถูกบ่ถูกอย่าว่ากันเดะล่ะอย่ามาฮ้ายกันบ่ได้
แม่พิน ครับ ครับมันก็ผิดของหมู่นี้มันต้องผิดถูกธรรมดาอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นนี่ล่ะย้าน
เออต้องมีเข้ามีออกเนาะ
มันบ่แม่น
เขียนมันเป๊ะๆทุกงวดบ่ได้แล้วเนาะ
มันแม่นเจ้าของกองสลากเดะ
อืม ครับแม่นอยู่มัน มันต้องมีหลุดบ้างล่ะ
เข้าแหน่หลุดแหน่
เข้าแน่หลุดแน่เนาะ เมื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจทำงาน ต่อๆไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ครับ